เสียงม่วนแม่นบ่นางเอกกับผู้พากย์ก็เสียงม่วนแม่นบ่ กันนั่ง <laughs> ลายโตโกงเสียงม่วน <laughs> เห็นบ่ นั่นแหละเฮ็ดจั่งใดเราสิเป็นพระเอกนางเอก แต่ละวัน ให้มันเป็น ผู้ร้าย อย่าให้มันเป็นผู้ร้ายนานอย่าให้เป็นนางเอกนาน สิฟ้าวไปอยู่บ่ละ กินข้าวก่อนเนาะมาฟังเทศน์จักหน่อยแป๊บหนึ่ง นะโมทนา ให้พวกเรามีใจที่ดีงาม มีใจที่เป็น ผู้ดี เป็นผู้ดี เป็นคนดี คนดีก็เป็นไม่ยากอาตมายังบอกคิดดีพูดดีทำดีก็เป็นคนดีแล้ว พวกเราทำดีได้ทุกวันคิดดีพูดดีทำดีได้ทุกวัน ยิ่งอยากให้มันได้เข้าใจธรรมะกับฝึกสติให้มาก สติปัฏฐานสี่ ใครเจริญให้มากทำให้มาก อย่างเดียวถ้าบุญบารมีมีมาก7 วัน ได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้าบ่ขันใดก็ขันนั้น อย่างกลางก็7 เดือน อย่างสา7 ปี เมนว่าท่านได้เมนสิหลายกว่านั้นก็รอได้สำหรับพวกเรา ฮอด ก่อนสิตายให้บรรลุธรรมขันใดขันหนึ่งก็พอใจนี่ญาติโยม สำหรับเราเกิดมาในชาตินี้ นะโยมพ่อโยมแม่ว่าเป็นเรื่องที่เฮาสิเฮ็ดได้บ่ ทั้งครูบาอาจารย์คือว่าชาตินี้สิได้ว่าโสดาบัน คันสมมุติมันน้อยอีหลีคือว่ามันบุญบ่ถึงอรหันต์อีหลี ให้มันได้โสดาบัน โสดาบันก็บ่ได้ว่าสิต้องเป็นพระเป็นแม่ขาวพ่อขาวเสมอนี่เป็นฆราวาสอย่างพี่น้องเฮามาจังหันมานี่สามีภรรยานี่ เป็นโสดาบันนำกัน ศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันแค่นี้ บ่ต้องเอาไปถึง4ข้อก็ได้คันมีตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพระโสดาบันแล้วเด้พุทธเจ้าว่า มีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีศีลห้ามีศีลเป็นปกติ อันน่ะเนี่ยตรงเนี้ยเฮามาเบิ่งมัน เฮาเพียงสิเฮ็ดบ่ได้อาตมาว่าบางทีคันเฮาพิจารณาเบิ่งกันเบิ่งธรรมตัวนี้ อาตมาว่าโยมพ่อโยมแม่ก็เฮ็ดได้ซุคนเด้ บ่งอดแง่นบ่ได้ไปเชื่อ อิหยังนอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บ่ได้ ไปถือเอาเป็นสรณะตลอดชีวิตคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งที่ เฮาว่าเทวดานางฟ้าพญานาคอะไรอิหยังก็สร้างเฮาก็บ่ได้ไปลบหลู่แต่ว่าอันนั้นก็เป็นผู้ที่ยังคล้องอยู่ในวัฏสงสาร เป็นผู้ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพิ่นไปเกิดเป็นพญานาคเป็นเทวดา อิหยังก็สร้างก็เพราะบุญที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้อยู่ในโลกมนุษย์ที่มาไปเสวยผล ก็เหมือนว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลก เกิดเจ็บเจ็บตายคือเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคือกัน คันพวกเขาตายไปแล้วกันเฮาเฮ็ดบุญซุมนี้ มีจิตใจเป็นกุศลมันยังไงมันก็ต้องไปสุคติ แน่นอนด้วยอำนาจของทานศีลภาวนาเรานี่ นะแต่สิ่งที่ มันอยู่เหนือกันก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราสามารถที่จะปฏิบัติให้ถึงพ้นทุกข์ได้เลยนะ ในชาตินี้ กายสังขารของมนุษย์เนี่ยเป็นการที่จะเอามาพิจารณาธรรม ได้ดีกว่ากายสังขารของภพภูมิอื่น คือมันเห็นทุกข์ถนัด เห็นทุกข์ถนัดก็ภพภูมิอื่น เป็นอย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ เพิ่นก็ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์ต้องมาตรัสรู้ในโลกมนุษย์เพราะกายสังขารของมนุษย์นี้ เป็นตัวการที่จะได้ปฏิบัติได้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด กว่ากายสังขารอันอื่น ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ ไม่ใช่กายสังขารที่จะมารู้ธรรม บ่สามารถที่จะได้รู้ธรรมได้ เป็นเพียงแต่ทำให้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ที่จะให้เข้าถึงเป็นพระโสดาบันไม่ได้ บ่แม่นกาย สังขารที่จะ บรรลุธรรมได้มีกายสังขารของมนุษย์ กับเทวดาเท่านั้นเลยที่จะบรรลุธรรมได้ ยังพอจะแม่ นั้นพวกเรามีกายสังขารที่จะเอามาใช้เอามาปฏิบัติธรรม เอาพิจารณากายของเรานี่ดิ ขันเสียเข้าถึงธรรมก็พิจารณากาย พิจารณาเวทนาจิตธรรมที่อาตมากล่าวมาตรงนี้ให้บ่อยๆการดูลมหายใจเข้าออกก็เป็นกายอันหนึ่งเหมือนกัน ดูลมหายใจเข้าออกให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกพุทโธ ก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆดูมันเข้ามันออก ให้จิตมันอยู่กับปัจจุบันเนี่ยให้พิจารณาถึงความเสื่อมความไม่เที่ยงของสังขาร ก็พิจารณาอยู่หมู่นี้วันแล้ววันเล่าทุกเวลาทุกนาทีเฮ็ดก็ว่าหาประมาณไม่ได้ ให้เบิ่งกายเจ้าของเบิ่งใจเจ้าของอะนะ ให้เบิ่งความรู้สึกเจ้าของสุขทุกข์เป็นจังใดดีใจเสียใจเป็นจังใดหักซังเป็นจังใดให้มันรู้แปลว่ามาเรียนรู้ซุมนี้โดยเฉพาะเด้ซุมเฮา มาเรียนรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันมากระทบ มันเกิดมันดับ พวกเฮารู้ว่ามันเกิดมันดับแล้วเฮาบ่ไปยึดมั่นถือมั่นได้บ่ จังเสีย มีความเข้าใจตรงนี้ ศรัทธามีศีลตรงนี้นี่คือพระอริยบุคคลเบื้องต้น บ่ลังเลสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้าว่าที่พระองค์ได้ตรัสแล้ว เป็นความจริงเป็นเรื่องสัจธรรมพิสูจน์ได้ทุกเรื่อง ทุกถ้อยคำคำพูดของพระพุทธเจ้าเนี่ยออกจากพระโอษฐ์พระเจ้าเนี่ยไม่มีคำว่าเป็นสอง เป็นจริงเป็นหนึ่งมาตลอด พิสูจน์ได้ เพราะพระองค์ จะพูดแต่ละคำจะแสดงธรรมแต่ละคำล้วนแต่พระองค์กลั่นกรองด้วยสติสมาธิปัญญาที่ ละเอียดอ่อนความเป็นสัพพัญญูรู้ทุกสิ่งทั้งปวงนี่ คือไม่เคยพลาด พูดไม่เคยพลาด นี่คือสิ่งที่เป็นอัศจรรย์ นะ 2,500 กว่าปีแล้วจนมาถึงวันนี้ไม่เคยล้าสมัย ใหม่เสมอทันสมัยเสมอนี่คือคำสอนพระเจ้า แล้วก็สอนเฉพาะเรื่องทุกข์ความดับทุกข์เท่านั้น <coughs> พระองค์ไม่สอนเรื่องอะไร ตั้งแต่สมัยนั้นมาสมัยนี้ พระสงฆ์ ญาติโยมที่มาเรียนรู้ธรรมะพระเจ้าก็เรียนรู้เพื่อดับทุกข์บ่ได้เรียนเพิ่มทุกข์เด้ บ่ได้เรียนเพื่อสิมาหายศหาตำแหน่งหาลาภหาสักการะ ถ้าใครเข้าบวชมาหายศหาลาภหาตำแหน่งผิดประเภท ไม่ใช่ทางที่พระเจ้าสอน เดี๋ยวนี้พวกเราจะสังเกตว่า มันทำผิดประเภท การมาบวชก็บวชเพื่อจะหายศหาตำแหน่งหาลาภสักการะไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ถ้าบวชมาแล้วหาลาภ หาลาภหาสักการะ หาอยู่ดีกินดีแต่ว่าไม่ใช่ทางการบวชเหล่านั้นมันจะไม่ได้ประโยชน์มันจะสูญเปล่า ทั้งที่เรามาบวชแล้วยังไม่รู้ความหมายว่าคำว่าบวช คำว่าสละ คำว่าจาคะ เหมือนญาติโยมเหมือนกันโยมพ่อโยมแม่มาเนี่ย เรามาบวชเพื่อมาสละมาจาคะดิ บ่ได้มาอย่างเด้ กินแค่อิ่มเราชาวธรรม กินยังกะซางสิแซ่บอร่อยห้องก็กินแค่อิ่ม แซ่บบ่แซ่บก็เข้าใจพิจารณา แต่คนทั้งโลกมันกินต้องอร่อย ต้องแซ่บ บ่แซ่บบ่กิน ร้านใดบ่แซ่บบ่ไปกินเห็นบ่หากินแต่แนวแซ่บๆกินต้องอร่อย ต้องหาความอร่อย ความเพลิดเพลินความสุขทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยเป็นส่วนมาก แต่พวกเราชาวธรรมต้องให้เข้าใจว่าเรา พิจารณาปัจจัยสี่ไม่ว่าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอาหาร ยารักษาโรคเนี่ยให้เป็นไปโดยไม่ให้เกิดกิเลสพระพุทธเจ้าให้พิจารณาปฏิสังขโย ให้เรากินเพื่อไม่ให้เกิดความเมามันกำลังทางกายไม่ให้เครื่องไม่ให้ประดับตกแต่ง กินเพื่อให้ร่างกายตั้งอยู่ได้เพื่อประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ เนี่ยเพื่อที่จะให้อนุเคราะห์ ใส่เสื้อผ้าก็บ่ให้งดงามไม่อย่างเพื่อปกปิดอวัยวะไม่ให้เกิดความละอาย เพื่อไม่ให้ป้องกันเหลือบยุงล้มแดด ในสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่อาศัยก็เหมือนกัน ตามมีตามได้ที่พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ทางวัดจะจัดให้ บ่ได้ให้มีอีหยังมากมาย คือเราอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายนี่ แล้วก็ยารักษาโรคบ่เก็บบ่ไข้ก็บ่กินหัวมัน มันเจ็บมันไข้เฮาค่อยกินจังซี่นะเราพิจารณาเพื่อบ่ให้มันมีโรคมาเบียดเบียน เพื่อให้ไม่ให้ลำบาก ก็แค่นั้น ถ้าเราพิจารณาปัจจัยสี่อยู่เนืองๆแล้วมันจะไม่เกิดกิเลส กิเลสมันจะเกิดทั้งนี่แหละทั้งเฮาบริโภค นะขันเฮาเป็นผู้มีสติปัญญาพิจารณา สิ่งไหนที่เราได้ใช้สอยเราพิจารณาแล้วมันจะไม่เกิดโทษไม่เกิดกิเลส มันจะไม่เกิดความอยากหลาย นะโยมพ่อโยมแม่ พวกเราเหมือนกัน เราจะต้องมาละเอียดได้คำสอนพระเจ้าเนี่ย ทุกถ้อยคำทุกวิธีการ จะเดินจะเดินจะนั่งจะนอนจะพูดจะคิดจะทำท่านให้มีสติกำกับ ไม่ให้พลั้งเผลอ เผลอย่ามใดกิเลสมันสิเข้ามาแทรกแซงทันที เพราะมันมีอยู่แล้วกิเลส โกรธโลภหลงเนี่ย มันมีอยู่แล้ว ยิ่งเราไม่ควบคุมยิ่งอันตราย นะ ใครก็ตามถ้ามีโกรธโลภหลงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายน่ากลัวมากเท่านั้น เพราะมันจะทำให้คนรอบข้างพลอยได้รับความลำบากความเร่าร้อนไปด้วย โลภได้ทุกที่ทุกเวลาคันมันมีความโลภโกรธได้ทุกที่ทุกเวลา หลงได้ทุกที่ทุกเวลาบ่ได้เกี่ยวว่าอยู่วัดนอกวัดเด้คันมันมีกิเลส มันบ่ได้ กลัวไม่ได้ละอายถ้ามันมีความโลภความโกรธความหลง โยมพ่อโยมแม่จะต้องเห็นโทษมัน อย่างอกุศลมูลรากเหง้าของกิเลสทั้งหลายคือความโกรธโลภหลงนี่ ทำให้โลก เกิดความไม่สงบสุขก็เพราะตรงนี้สงครามมันอย่างก็เพราะมันโกรธเนี่ยแหละ คันมันบ่โกรธมันสิฆ่ากันได้อยู่บ่ แม่นอยู่บ่โยมพ่อแม่เพราะมันโกรธเพราะมันโลภ อยากได้ ชายแดนอยากได้หมอหันยิ่งกันต่างคนต่างอยากได้พื้นที่บ่ เพราะมันหลง มันยึดมั่นถือมั่น มันเลยเคยไม่ยอมกัน แม่นบ่โยมพ่อโยมแม่ ถ้าต่างฝ่ายถ้ามนุษย์ทั้งหลาย ไม่มีความโกรธความโลภความหลงหรือว่าควบคุมได้แม้จะไม่หมดแต่ควบคุมได้ ให้เอาความยุติธรรมเป็นหลักความถูกต้องเป็นหลัก มันสิใช่บ่มันสิสงครามกันบ่คันไม่เมตตาธรรม เดี๋ยวนี้มนุษย์ของเราขาดตรงนี้มากขาดศีลขาดธรรม ขาดความรักเมตตากัน สงครามที่มันเกิดขึ้นเพราะมันขาดความรักความเมตตาแม่นอยู่บ่โยมพ่อโยมแม่ว่า ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศก็แม่นอีหลี โลกเราจะพังพินาศบ่ได้เกิดจากดินฟ้าอากาศเกิดจากมนุษย์ที่จิตใจที่บ่มีศีลมีธรรมนี่เด้ โยมพ่อโยมแม่มันขาดศีลขาดธรรม ขาดความรักความเมตตาต่อกัน ดังนั้นสิไปมองหาหม่องใดสิไปหาปองดองสามัคคีกันสิตั้งกฎหมายแต่ที่ ทำกฎหมายทำรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆมันก็บ่พอดอกคันมนุษย์บ่มีศีลมีธรรม มันมีช่องโหว่อยู่หั่นล่ะเพราะมนุษย์เองเป็นคนทำ เนี่ยพวกเราจะต้องเข้าใจ มีธรรมเท่านั้นมีศีลมีธรรมเท่านั้นที่จะปิด ช่องโหว่ได้ นะบ่ต้องไปหาไว้หม่องเฮ็ดหม่องคนบ่มีคนบ่เห็นบ่เป็น บ่ถืกโทษบ่แม่น กฎแห่งกรรมไม่ได้ต้องการไม่ต้องขึ้นว่าใครเห็นไม่เห็นเขาว่าบุญบาปบ่ได้ขึ้นว่าใครเห็นบ่เห็น บ่ต้องไปเฮ็ดความดีก็บ่ต้องไปซี้ให้คนเห็นนะ นี่ชี้มาตัวเราเราจะรู้เองบุญบาป ใครทำเรารู้เราทำอะไรเรารู้นี่ แต่เราจะต้องเข้าใจตรงนี้ เบิ่งใจของเฮานี่ มีสติปัญญา บ่ยึดมั่นถือมั่นเข้าใจบ่สังขารร่างกายของเฮานี่บ่เที่ยง เข้าใจอยู่ตลอดอยู่บ่ว่าร่างกายนี้ต้องตาย ต้องถามเจ้าของนี่ต้องสอนเจ้าของต้องบอกเจ้าของเตือนเจ้าของ อยู่บ่อยๆว่าร่างกายนี้ตายแน่นอน ไม่เกิน100 ปี อาศัยมันชั่วคราวต้องดูแลมันไปแต่ต้อง อย่ามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราของเราให้มันอยู่ในใจอยู่เสมอ ทำไว้ในใจเสมอเตือนตัวของไว้เสมอว่าร่างกายตายแน่นอน ร่างกายนี้จะต้องแตกสลายวันหนึ่ง ไม่ลังเลสงสัยในเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรม ใครทำดีคนนั้นก็ได้ดีใครทำชั่วคนนั้นก็ได้ชั่ว อยู่ตรงไหนทำดีทำชั่วก็ได้ดีได้ชั่วเหมือนกันบ่แม่นว่าทำดีอยู่วัดก็จะได้ดีเด้ทำดีนอกวัดก็ได้ดีคือกันทำชั่ว อยู่นอกวัดก็ได้ชั่วทำชั่วอยู่วัดก็ได้ชั่วบ่ได้เกี่ยวอยู่สถานที่ เกี่ยวอยู่กับตัวเราทุกคน นั่นพวกเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ดังนั้นเรามาสั่งสมบุญก็ให้สั่งสมบุญให้มากที่สุด เพราะบุญเป็นชื่อแห่งความสุขเนี่ยทานศีลภาวนาที่พี่น้องมา ทำ ศีลสมาธิปัญญาที่พวกเรากระทำนี่ สติฝึกให้มากขันอยากพ้นทุกข์หลายๆต้องฝึกสติให้มากเด้ ทางญาติโยมพระสงฆ์ฝึกสติฝึกสมาธิฝึก เจริญปัญญาให้มากๆศีลสมาธิปัญญา เฮาสิดับทุกข์ด้วยก็ด้วยมรรคมีองค์แปดสิบริสุทธิ์ด้วย ก็ด้วยเฮาปฏิบัติ มีปัญญา คันเฮามีปัญญาแล้วเฮาสามารถเฮ็ดใจให้เฮาสงบก็ได้ นะคันบ่มีปัญญาเฮ็ดใจสงบบ่ได้เด้ นั่นน่ะผู้ลางคนคิดเบิดมื้อเบิดคืน บ่มีปัญญาหาจิตสงบเพราะบ่รู้วิธี ไม่ได้ยินได้ฟังคำสอนพุทธเจ้า คันเฮาเข้าใจแล้วบัดนี้ อันที่เฮาเป็นทุกข์นี่เพราะหยังเพราะมันบ่ได้ยินธรรมะพุทธเจ้า บ่ได้ยินจากพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เฮาก็เลยบ่รู้ว่าวิธีดับทุกข์ออกจากทุกข์เป็นจั่งใด คันบ่รู้ทุกข์สิดับทุกข์ได้บ่โยมพ่อโยมแม่ บ่ได้ เฮาบ่รู้ วิธีออกจากทุกข์มันสิดับทุกข์ได้จั่งใด ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ทุกข์มันเกิดจากหยัง โยมพ่อโยมแม่ก็ต้องเรียนรู้เด้ มันทุกข์เพราะอะไรทำไมมันต้องทุกข์ทุกข์เพราะอะไร สาเหตุมันเกิดจากทุกข์เพราะอะไรเฮาสิต้องมาสาวสาเหตุมันแล้วก็สิดับหม้องหั้น ดับเหตุ อ้าวคิดบ่ดีพูดบ่ดีทำบ่ดีนี่เหตุให้เกิดทุกข์เฮาก็สิเศร้า ที่คิดดีพูดดีทำดีก็เป็นเหตุให้เกิดสุขมันก็บ่ได้ยากอีหยัง แค่มาเบิ่งใจเบิ่งกายเบิ่งวาจาเจ้าของนี่ แต่ละวันเนี่ยมาทำตรงนี้ ฝึกจิตของเรามีสตินั่งสมาธินี่เป็นเหตุให้เกิดความสุข พวกเราเชื่อไหมล่ะมันเชื่อเฮาเชื่อเฮาเฮ็ดอยู่นี่ คันผู้ใดบ่นั่งมันสิหาความสุขได้ไงบ่ ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีถ้าความสุขทั้งอื่นส่วนมากเป็นความสนุก หาความสุขที่แท้จริงบ่ได้คันบ่สงบ สงบกายสงบวาจาสงบใจนี่คือความสุขที่แท้จริงพระพุทธเจ้าเพิ่นบอก แค่เฮามานั่งซื่อๆนี่บ่ปากบ่ติง ยังบ่ทันได้สงบใจก็สร้างมันก็ยังมีความสุขระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งเด้แต่ยังบ่ทันได้ระดับสูงสุด คันเฮาสงบทั้งใจมันนั่นคือระดับสูงสุด เฮาก็เลยมาภาคเพียรมาภาคเพียร ทำจิตของเราให้มันสงบ กายวาจาสงบแล้วก็มาทำจิตจิตมันสงบยากมันฝึกได้ยากเราก็ต้องฝึก ขันฝึกดีแล้วจะนำสุขมาให้พระพุทธเจ้าบอก ก็จึงมาฝึกฝึกแบบไหนก็ฝึกแบบสติปัฏฐานสี่ฝึกแบบมีอริยมรรคมีองค์แปดฝึกอย่างสิศีลสมาธิปัญญา มีสติในลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ จะถึงไม่ถึงก็ตามแต่เรารู้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะทำให้เราถึงความดับทุกข์ สอนตัวเองบอกตัวเอง ภาคเพียร เท่านั้น เฮ็ดหลายก็เว้าสินะบอกตัวเองสอนเจ้าของ อย่าเว้าหลายก็เฮ็ด เฮ็ดหลายก็เว้า ไม่ต้องพูดอะไรมากทำให้ดูอยู่เห็นยินในสัมผัส ขั้นทันมันก็บ่พ้นทุกข์เด้ยังบอกยังไง สิ่งที่เราทำนี้ผลพลอยได้ต่างๆมันจะตามมา โดยที่เราไม่ต้องการแต่มันก็ตามมา ถ้าเราอยู่ในทางนี้ มรรคเป็นองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา นั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ มีแต่คนอยากจะมาทำบุญมีแต่คนมาสนับสนุน แห่งเขามีคุณธรรมสูงเท่าไหร่ก็แห่งมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างได้มาด้วย บุญด้วยมาด้วยธรรม พี่น้องญาติธรรมที่มาวัดดอนกู่มาด้วยศรัทธาในพระธรรม ที่อาตมาเป็นปากเป็นเสียงให้พระธรรม หลายๆคนที่ไม่รู้จัก ก็เพราะด้วยอำนาจฟังธรรมจาก TikTok จาก YouTube จาก Facebook เมื่อวานนี้ก็มาจากพยัคฆภูมิเป็น สาธารณสุขกระทรวงอนามัยทั้งผู้หญิงผู้ชาย มาทำบุญมาทำบุญได้ฟังธรรม ทำบุญเอาน้ำมาถวายเอา ยามาถวายเอาปัจจัยมาทำบุญค่าน้ำค่าไฟ โดยที่เราไม่รู้ก็เลยบอกโอ้ยขอบคุณพระธรรมไม่ได้ขอให้เจริญในหน้าที่ขอให้ มีโอกาสจะมาจำศีลมาเลยอาตมาบอกมาได้ตลอด พี่น้องมาได้ ตลอดวันทุกวัน ไม่มีวันไหนที่จะมาไม่ได้บอก เราไม่ต้องการอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ต้องคิดมาก ไม่มีเงินก็อยู่ได้อาตมาบอก คนที่มีญาติโยมเขาจะมาสนับสนุนเอง ผู้คนที่เราไม่มีขอให้มีหัวใจศรัทธาเขาบอก มีศีลมีศรัทธาแค่นี้ก็อยู่ได้ เรามีศรัทธามีศีลก็เราเหมือนมีทรัพย์นั่นแหละ ทรัพย์ตรงนี้ก็เรียกว่าทรัพย์ภายใน แล้วคนผู้ที่มีทรัพย์ภายนอกญาติโยมผู้ที่พอที่จะ เข้าใจก็จะรู้เองก็จะเข้าใจเอง โดยเราไม่ต้องไปขอไปบอก พี่น้องมาเข้าใจทุกคน เพราะอะไรเพราะธรรมะ เข้าใจธรรมนะ ผู้ใดเข้าถึงธรรมแล้วมันมีผู้ใดออกสีตนี ย่อมพ่อย่อมแม่ มันไม่ได้อยากให้ ไม่ตนีเลย มันยิ่งให้มันยิ่งมีความสุขให้เท่าไหร่ก็ยิ่ง มีความสุขเพิ่มขึ้น มันเห็นคุณค่าของการให้การเสียสละการให้เนี่ยนะคือการสั่งสมบุญ รักษาศีลก็เป็นการให้คือกันเด้ นั่งสมาธิคือการให้เด้อย่าคิดว่าบ่ได้ให้เด้อันนี้แฮ่งได้บุญหลาย เนี่ยโยมพ่อโยมแม่อย่าคิดว่าโอ้ยเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองมากโยมพ่อโยมแม่เนี่ยมารักษาศีลนั่งสมาธินี่คือการได้มาสั่งสมบุญที่มีอานิสงส์มาก นะแกเข้าถึงธรรมก็มาเข้ามาตรงนี้เด้ เมื่อมีทานแล้วก็ต้องมีศีลเมื่อมีศีลก็ต้องมีภาวนาเด้ มันจังสิสมบูรณ์แล้วก็มันจังสิเข้าถึงธรรมได้ ลำพังเฉพาะทานอย่างเดียวไม่เข้าใจเรื่องศีลเข้าใจเรื่องสมาธิก็จะบรรลุธรรมเป็นไปไม่ได้ โยมพ่อโยมแม่ต้องเข้าใจ บุญสามอย่างเนี่ยมันจะขาดไม่ได้มัน จะกลมกลืนกัน คือสามก้อนเสา ก้อนเสาสามก้อนเดี๋ยวเขาข้างหมอข้างเนี่ยอยู่ในกินได้ คันมีสองก้อนข้างแล้วข้างได้อยู่แต่ว่าก็บ่แน่นอน แต่ถ้ามีสามมันสิข้างได้มั่นคงมั่นใจ นะมันสิมั่นใจ นั่นนะบุญสามอย่างทั้งทานศีลภาวนาก็เหมือนก้อนเสาสามก้อนเนี่ยแหละที่สิข้าง หมอข้างอีหยังเข้าได้นี่แหละเหมือนกันที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยอยู่กับบุญสามอย่างนี้มันจะทำให้จิต